นะครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดานะครับ มัดนี้ประจำรายการเลยนะครับนี่ครับ
พี่น้องทาง อุบล ก่อนนอรถที่แจ้ง
เช็ค ความละเอียดของหางเองนะครับ
ตัดเสียงราชมาเด้อ เพราะว่าพี่น้อง จะพอสบายอยากกลับบ้าน
เข้าไปใกล้หน่อยนะครับนี่ ชุดนี้มากๆนะครับวันนี้ครับแอ๊ดเทวดา
ถึงใจกำลังจะเกิดขึ้นกับหมัดเด็ด
แอ๊ดเทวดานะครับพี่น้องครับ
ค่ายไงหมัดหนัก แอ๊ดเทวดา โตเล่ ท่วมหัวยื่นมือ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย คุณทำได้ไหม กับตัวเลขที่กำหนด ขอให้ทีมงานจงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปได้นะครับพี่น้องครับ
ยัก นะเบิ่งกันไปนะครับ
หาหลุดกันไปนะครับพี่น้องครับ
เบิ่งกันไปท่าน
แอดนี่แพ้บ่เป็นเลยครับแพ้บ่เป็นแอดนี่ ฉายาแอดนี่ แต่ว่าราคา
ควร มาทางนี้เต็มๆเลยลั่นธรณีดูให้ก่อนนะ
ล่างไป
ท่านนี้บอกว่าล่างไฟนะครับล่าง
หนุ่มโต กับเรื่องไฟเติร์ดในจังหวัดสุดท้ายนะครับ เบลุ
เรียบร้อย
ติดเรียบร้อย
สางามนะครับ
ถามน้อง
ลุ้นกันเบิ่งกัน
400เท่าไหร่
กับเลขนะครับ
400 400เท่าไหร่นะครับนี่ถามผู้คนบรรยาย น่าจะได้
1 นาทีผ่านไป
400
410
ได้400ในเท่าไหร่
กับพี่น้องที่ ฝากเงิน
นะครับรุ่น
ไปในทิศทางที่งามลอยกลับขึ้นมาหาพี่หาน้อง เชื่อในว่าความชัดเจน นะพี่น้องจะต้อง ได้พบพ่อเห็นนำกัน
ใส่หัวเป็นโยกวนที่ลูกแคบๆนะครับ ดูกันไปเรื่อย
ๆ3 นาทีผ่าน
อยากจะขึ้นสั้นนั่นละ
ช่วงที่
กันนะครับพี่น้องครับ
ทางทีมงานลุกขึ้นชี้กับมันอยู่ในละแวกไหนตำแหน่งไหน205 คะแนนผ่าน จากนั้นลงมาขออีก
คอยโยกคอยหมุนนะครับ ในฝ่าพื้นเดียว
ระดับอย่างเดียวครับ รุ่นระดับอย่างเดียว
นะระดับนะครับแอ๊ดนะครับมานี่อ่ะ
240ผ่าน
ดูระดับอย่างเดียวกับความเบาครับ มันชัดเจนตลอดนะครับ
ผ่าน
คอยโยกคอยหมุนเหมือนเดิม
นะเป็นกันนะครับ
80ก็ผ่านแล้ว
มันย้อนขึ้นมานะครับตัดขึ้นมาพี่น้องอยู่นะครับมันตัวใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
กับตอนนี้
300ครับ 300ผ่านไป
นะ 300ผ่านไป
ครับเป่าได้หรือยังนะฐานลั่นธรณี
จับได้แล้วนะครับ
ครับผม ถอดเบิ้งดูเฮ้า
320ผ่าน
ครับฟังนี่มันติดกามด่วนเลยนะลูกพี่
ครับผมครับชัดเจนชัดเจนบางนี้
ครับ ครับผมจุดตกอยู่ด้านในนะครับพี่น้องเบิ่งน้ำกันเลยนะครับ
40ผ่าน แน่นอนของเขาครับ เบาครับ
ลงกันนะครับ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ90ผ่าน ชัดเจนตลอดนะครับ10 วิก่อนมา เบามาก กับยังเวลาอยู่กลางอากาศเบามาครับโอ้ ปล่อยยกคอยเคลื่อน ตามลงมา ตึ้ง ท่านครับ300
415 415